ทำไมออกมาเองล่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องทันจัง หิวข้าวไงออกมาสั่งข้าว ก็เลย
เก็บไปไหนอะ
คุยโทรศัพท์ อะไรอยู่ในมือนะป่า
ฝรั่ง อ่ะ
เปิดแมสกินก็ได้โอ้โหอยู่ห่างไกลขนาดนี้
คนละลูก
แล้วไม่คิดว่ามันจะเปื้อนกระดาษเหรอฝรั่งอ่ะ
ไหนไม่ได้ใส่กระดาษ
เอาถ้าเกิดเชื้อมันอยู่ที่กระดาษทำไงอ่ะ
ก็กินมันไปอย่างนั้น
ได้ข่าวว่าถูกหวยอ่ะป่า
ถูก เก็บก็ถูก
อย่าไปพลาดพิงของคนอื่น
อืม
แล้วหยอกคนแก่ครับเอ้ยหยอกผู้สว
อืม
ไม่ใช่คนแก่
บาปเลย
บาปตรงไหนครับป้าก็
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันอังคารเหรอ อังคารเนาะ
ไม่ใช่พุธ
พุธพุธเอาไว้ไม่ไปบ้านหมอวันเนี้ย
ไม่ได้ไปเดี๋ยวนี้ไม่ไปยังไม่ไป
อ๋อ
เอาวันที่ 9เช้าเด้อ
ป้าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ป้า ตอนนี้ป้า
47
เอาดีๆป้า
47 40 57หรือ47นี่ละ
ป้า
วันอังคาร
เดี๋ยวผมจะกวนป้าไงป้าไปบอกผมอะ
โอ้
บอก
9วันที่9เด้อ9เช้า
เอ๊ะถามอายุเท่าไหร่อายุ90เท่าไหร่แล้วป้าตอนเนี้ย
อืม
90เท่าไหร่แล้ว
โอ้ถ้า90กว่าก็เดินหลังงอมแล้ว
อ่า
เช้าเด้อเช้าเด้อ
ตกลงเท่าไหร่
เอาต่อ
จะไปซื้อหวย
เอาไปเอาไป ซื้อเล่นหวยเล่นเบอร์บอกตำรวจจับ
อืม กินข้าวยังป้า
กินแล้ว
ได้อะไรกินนะ
ฮะ
ได้อะไรกิน
ไปกินกับพี่เพน
อ่าอืม
คุณนากร
ได้ใส่เสื้อซะสวยเลยวันนี้โห
โอ้ยเสื้อจนเก่าแล้ว
เอาเก่าก็ยังสวยอยู่
คิงพัน
เสียงกระผัดกะเพราปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ชอบกินจานนี้เหรอ
อืมแซ่บดี
กินแห้งหรือกินไม่แห้ง
แห้งดีผัดกะเพราว่าผัดกะเพราต้องแห้ง
เออเหมือนปลาหลอดเล็กแห้ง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 
เพิ่งมาไงมากี่โมงเนี่ย
ฮะ
มากี่โมงเนี่ย
มาแต่9 โมงกว่า10 โมง
อืมคานอนเวียนอยู่
โอ้มีรถมา
อ๋อไม่โทรบอกแล้วไปรับ
โอ้ย ไปรบกวนคนทำมาทำการทำงาน
อืม เอาตกลงอายุเท่าไหร่นะป้า
เอาจะเป็นแม่
เอาไปเล่นหวย
เออรอ94 95กัน
เอา เอาแค่นี้กันครับ คนแก่เขาไม่คุยกับผมเลยอ่ะ สวัสดีครับ